เอาตังไปเลย เอาตัง เอาตังถอยไหม <laughs> ถอยแล้วถอย <laughs> ถอยแล้ว
กางเกงใน
เอา
นั่งลง นั่งลง ไปเลย ไป นั่งแล้ว ผมล้างครับ
จับตรงนี้จับมือจับมือครับนี่ จับมือก่อนนะตก
น้ำน้ำเข้าตาเพื่อน
เอาเจ้าขึ้นตรงนี้ลูก อ่ะเจ้าขึ้นตรงนี้
บอกว่าไม่ให้ เดี๋ยว
เอาตัง
ครั้งนึงคุณครูจะให้ขึ้นแล้วนะ
เอาตังมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว มาเอามามา
นั่งลง
เอาตังมาเร็ว มาสไลด์ใหม่เร็ว เร็ว อ่ะ เอายังไม่ขึ้นเขาเล่นก่อน
จันเจ้าตรงนั้นมันลื่น
ชิชา
จันเจ้า
นั่งลง
ขึ้นได้ไหมล่ะลื่นนะ
เอาเอาตังเรารับชิชาหน่อย เอาตังชิชาไปแล้วเอาชิชาไปแล้ว เอาตังไปเล่นกับมาต้าเร็ว
คุณพี่พี่จะดูคนรู้ ไอ้ บูบีบี
พระเจ้า เอาตังไปล้างตัวเร็ว เอาตังไปล้างตัวก่อนนะ